กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ตื่นมากันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหน้าตาก็ซุ่มเศร้าเนี่ยได้อพี่น้องเอ้ยตื่นเช้าหน่อยจักหน่อยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นอนสามชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เนาะ แต่ละมื้อก็สามสี่ชั่วโมงบ่เกินห้าชั่วโมงประมาณนี้แหละบ่เตียงนอนพี่น้องเอ้ย อ่านอนตีสามหรือว่าบ่ายสามโมงเนาะตื่น เท่าไหร่เจ็ดโมงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะหกโมงเกือบเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ย อ่าโต เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าสิมารับเอาน้องหมวยพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสิลงไปรับเอาน้องหมวย อ่าเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวซอยกับแม่เพิ่นแล้วก็กับ ญาติพี่น้องนำบ่นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคนแถวดงนาคำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็จะไปเกี่ยวซอย เนาะว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงก็บ่ให้ซอยซื่อๆดอกบ่เตียงก็สิจ้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าแต่พอเพิ่นจุดประสงค์เพิ่นจะไปซอยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลย มารับเอาเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาละบ่เว้าหลายใหญ่กันทางพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันเซ็ตมันสวยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเพิ่น เตรียมพร้อมแล้วบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นท่าอยู่บ่จักไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้กำลังสิเดินทางพี่น้องเอ้ย อ่า จากบ้านบ่อเตียงมาหาหม่องบ้านน้องหมวยอยู่นี่ก็ ประมาณสี่สิบกว่าๆกิโลพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ ขับรถก็ประมาณ จักสี่สิบนาทีได้บ่ประมาณนี้ถ้าว่า มันทางแบบนี้เลยก็บ่ถึงพี่น้องเอ้ยจักยี่สิบกว่านาทีนี่ก็ฮอดแล้ว อ่าแต่ว่าทางแวเข้าบ้านบ่เตียงเป็นทางแดงเนาะทางลูกรังหั้นน่ะค่อยไปไปไวบ่ได้พี่น้องเอ้ย เวลามันก็อยากเนิ่นๆช้าแน่เนาะ ไปไปเจอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ้านดงนาคำ โอเคพี่น้องเอ้ยฮอด เรียบร้อยตอนนี้เนาะ อ่าโต อืม พี่น้องนี่แหละมองแล้วอยู่อยู่นี่แหละริมทางเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่ามีไผไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไป ก็ไปรับเอาอยู่ในพุ่นแหละเนาะ นี่แหละพี่น้องไอ้เลี้ยวเขานี่แหละ ทางเลี้ยวเขาเฮือนแล้วอึ๊บอึ๊บ มันเป็นอันน่ะ โอ้ยสายไฟ มันเป็นเอ่อที่ของ เขาเจ้าพี่น้องเพิ่นซื้อไว้เนาะ ของเจ้าของปั๊มน้ำมันตรงข้ามนี่แหละ บัดที่นี่ อ่า ก็ให้ครูคนมาอาศัยอยู่ ไว้พี่น้องนี่เนาะแล้วก็ มีเพิ่น มีแนวโครงการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ อ่าแม่นเพิ่นก็สิมาเอาคืนพี่น้องเอ้ย ก็สิมาสั่งให้โยกย้ายเนาะ อ่าแต่ว่าจะอยู่ในระหว่างบ่มีแผนที่จะเฮ็ดหยังกับเพิ่นก็ ให้อยู่ก่อนพี่น้องเอ้ย มันป่าน้ำดอนไม่ใช่แหละใกล้เมืองอยู่แต่ว่ามันเป็นป่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางการนี่แหละพี่น้องเอ้ย สีหกๆจังหน่อย นี่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็มาปลุกกัน กอบดอกแกบแดบไปนี่แหละเนาะ มาเตียงกาว่าตั้งแต่โดนๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยแก้วนี่ ตั้งแต่ สมัยเอ้ยละเนาะยังอยู่ พี่น้องเอ้ย อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะไป อ่าเดี๋ยวจะลงไปหาเพิ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย มีไผนี่เด้สบายดีโอ้สบายดีแม่นเบิดบ่นี่ โอ้โธ่ฮะ
ไม่เกี่ยวเข่าอ่ะ
โอ้โอ้
สบายดี
โดยสบายดี สบายดีอีล่ะ พร้อมหรือยัง
ยังทา
พร้อมแล้วพร้อมตะลนแล้ววะติ
ยังทาแม่เพิ่น โดย แม่เพิ่นก็ตื่นตั้งแต่สี่โมง
ว้าโต
อุตส่าห์ว่าสิทานบ่เตียงมาแต่เอาแต่เช้า
เออ อืมเออเออพี่น้องเอ้ย
ครับเพิ่นยังไปเอาโทร
เพื่อเล่นมาฮอดเนาะ
โดย
อ่าบ้านไกลพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยอันรับไปไปใช้สามีเจ้าละ
ว่าสิไปโทรหาเบาเตียง
เอาโทรศัพท์
อืมไปโทรหาระบ่าว
โดย
โดย
เจ้าระบ่าวบ่มาบ่ <laughs> จะคนสิไปมื้อนี้
หมดอันนี้แหละ
อืม อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลายคนอยู่ป้าต้อชวนแล้วมือเดียวจักบาทนี่ อ่า พี่ทั้งพี่จะคนทั้งพี่ อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยสบายดีครับ
สบายดี
สบายดี
อืมพี่น้องเอ้ยเจ้าก็สิไปบ่ ป้าโธ่เกี่ยวเป็นอยู่บ่ ฮะ
เป็นอยู่
เกี่ยวเป็นอยู่ เออเคยเกี่ยวอยู่บ่
เคย
โอ้เจ้าได้ใช้บ่ละ
เคยอยู่
เคยเกี่ยวอยู่ใช้น่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
โดย
อืม ใช่แม่เจ้าไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อยู่โรงเมตา
เฮ็ดทาน เออแล้วบ่ไปบ่เกี่ยวข้าวน่ะ
น้องปลาเผาถ่านอยู่
ข้าวเผาทาน
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอาชีพมืด อ่า <laughs> โอ้ยเบิ่งชุดนั่นน่ะสิไปเกี่ยวข้าวหั่นนะ
จึงหน่อยก็ลงมาเปลี่ยน
บ่โอ้ เออๆๆๆพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า
เขาไปส่ง
ใช่น่ะคือยางแบนแท้
ใส่ยางร่อน
โอ้ยางร่อนบ่นี่น่ะบ่โธ่ อ่ายางร่อนหรือยางบ่มีใช้
ยางมันมีใส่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 นอกข้างในมีสองสี
ย เออใส่สองใช้ เออๆไปไปไปฟ้าวๆบักละมันสวยเลย อ่า
มาอีก
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า อ่าลูกเอ้ยอุตสาพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ลูกผู้กกเพิ่นพี่น้องเอ้ย ชื่อฉันเกาะปุกกี้บ่ โอ้แม่น้องมวยไปสากแบตโทรศัพท์ติ
แม่เพิ่นกำลังสิมาแล้ว
อื มอืมอืมอืม มีข้าวกินน้ำแล้วบ่มันนี่
โดยกินแล้ว
อืมได้อีสานกิน
แกงปลา
โอ
ไปตลาด้ว่าง
อ่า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 
แกงปลาทู
อืม คือคือสวยไว้แท้เนาะพี่น้องเอ้ย
ยามนี่สวยไว้
อ่ามาบอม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  ค่ำก็ไวพร้อมได้
แม่น
แป๊บเดียวก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีหยังกระยุกกระจิกกระจุกกระจิกอยู่บ่นี่บ่อยากเข้ากล้อง
บ่อยากเข้ากล้อง
โอ้ยจะสิหนีรอดบ่อีหล่ะ อ่า
เกี่ยวข้าวจะได้ก็ได้ถ่ายภาพอีก
ไป ไปทงหน้าละบ่าวบ่ได้คือทงหน้าคนอื่นเด้อ มีแต่กล้องเต็มอยู่ <laughs> จะหนีบ่รอดหรอก <laughs> อันไผอันอันลูกไผใช่น่ะ
หมู่เพิ่น
หมู่กันนี่
โดยผู้นี้แหละเพิ่นไปหลินนำนะ
เออ โดยอยู่ไสนะเฮือนอยู่ไสนะ
นี่
หนูนะครับมาพี่แต่แม่เฮ้ย มันจะสิอายเฮียงกล้องเดี๋ยวนี้
อายกะยา
เอ้ ยพี่น้องเอ้ย
ขนาดคอยอายเขายังได้ข่าว
นั่นเจ้าอายเจ้าก็ได้เข้าคือเก่า เออบ่อายก็ได้เข้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปใช้กับไปนำ
อืม พี่น้องเอ้ย อายุจักปีแล้วเจ้าหั่น
สิบสาม
เคยเกี่ยวอยู่บ่เขา
เคยอยู่
เคยอยู่เคยเกี่ยวอยู่ไส
ไปเกี่ยวน้ำแม่
เออเจ้าชื่อหยังไงนะ
ซื้อลูกตา
ตุ๊กตาเออ อ่าเกี่ยวเกาะมือหรือเปล่าบ่รับผิดชอบได้ พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใครอยู่ดอกมีแต่วัยรุ่นอยู่คือสิไหวอยู่ดอก อ่าวัยรุ่นกำลังห้าวพี่น้องเอ้ย อ่า
เดือดก็ย่าน
อืม
บ่ย่าน
ใช้อันนั้นได้ซะอันกุ๊บเกิบบ่ได้มีบ่
บ่
ปาโธ่พี่น้องเอ้ย อ่า มันก็ฮ้อนแดดแล้วอันนี้ <laughs> เพราะว่าส่วนหลายแถวนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นมีแต่จ้างแล้วก็
อื ม
ไปบ้านไกล
อืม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 มีแต่ไปหาหน่อไม้หน่อตอพี่น้องเอ้ย พอดีเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะเออเพิ่นว่าแล้วมันทิศมื้อนี้เนาะ เออภาคเรียน อืมโอ้ถ้าผู้อื่นก็ไปบ่ได้เด้อนี่เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า ไปไปเกี่ยวข้าวนี่จะได้เงินไปเฮ็ดหยัง บ่นะ <laughs> ลองเว้าเบิ่งด้วย
อยากได้เงินไปเล่นบุญ
บ่อย่าให้เราเว้าอย่าให้เราเว้า
เอาเงินผลิตบุญน้ำหมู
เฮ็ดบุญนำหมู่ บุญช่วงเฮือนี้
โดย
อ๋อ อ่าๆคิดว่าอันน่ะเราเว้าสิจ้างมื้อเท่าไหร่คิดว่า บ่ฮู้ อ๋อนั่นคือเราเว้าให้สิบพันเจ้าสิไปดิ้นบุญได้บ่ซะ บ่ <laughs> โอ้ย สมมุติว่าห้าสิบพันนี่ซื้อหยังกินได้แน่
หมวกเพิ่นเลยแม่ร้านนึง
บ่ฮู้ คิดว่าจักพันจึงไปดิ้นบุญได้ล่ะ
ชั้นหนึ่งก็ได้
แสนหนึ่งก็ได้อ๋อ อันรถนี่จ้างไปบ่หรือว่า
บ่รถเฮาไปเองรถเฮาก็มี
อ๋อขี่รถจักรไป
บ่มันลิ้นเบิด ว่ามันลิ้นเบิดบ่จับ
อ้าวบ่ยังบัดนี้โดย
ยัน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แนม
อ่า
พอยังว่า
รถกระเพ
มันยันบ่ลงเขาว่าโอ้ยลิ้นมันเบิดแล้ว
บ้า
อืม
เปลี่ยนลิ้นมาทีหลังนี่
โอ้ลูกสูบติดแล้วนั่นน่ะลูกสูบติดแล้ว อืม
กันกับทะเล
อืมบ่ได้ดอกบ่เฮ็ดมันก็ได้เฮ็ดหยังเพ
ปะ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 
เปลี่ยนลิ้นบางทีนี้บางสามสี่มื้อนี่บอกว่า
อืม รถตั้งแต่หึงได้ได้พี่น้องเนาะ
ต้องเฮียนบัดนี้
โดยสบายดีเด้อเนาะทางนี้พี่น้องเอ้ยไปสากแบตซะบ่
แม่น
แม่น
อืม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 
ป้าเพิ่นไปเอาโทรศัพท์
อืม
หรือพังเบิ่งปลาเนี่ยว่ามันสิ
ถ้ายันอันนั้นไปซั่นลูกลูกสูบมันติดแล้ว
แม่น
โดยแม่นบ่
อืม ต้องได้ผ่าจักได้
หาจักก็บ่แม่นน้อยๆ
อืม โอ้ได้ผ่าจักนะ รถตะหึงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า คนลาวบ่นี่
แม่น
แม่น
คนลาวด้วยเนาะ ตั้งแต่ เช้าปีเลย
เปลี่ยนลืมมันคิดหลัง
อืมโดยพร้อมแล้วเอ้ยสบายดีเด้อ
โดยพร้อมและสบายดี
พร้อมก็แต่ตีห้าพูดติ
โดยแต่ที่สามผม
ตีสามพูโอ้
น้องมารับมาคืนเลย
ย นอนรับอีก
มารับมาคืน
สิได้ไปเกี่ยวข้าวไหน
โดย
ป้าโต
หัวใจมันตื่นเต้นน้อยหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย คิดนักบ่
อันนั้นมากิน
นักมาหนึ่งดีใจพ่อ
คิด คิดนักยันเมื่อยบ่
เอาน้ำมาให้พ่อกินแน่บ่เมื่อยสู่เต็มที่มันนี้
สู้เต็มที่เอาก็ เอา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 จ้ะ
สู่ข้าให้น้าเลยมันนี้
อ่า พี่น้องเอ้ย โอ้ผู้เราเตรียมพร้อมคักดีได้นะ อ่า
ดีใจตั้งแต่ตีสามตีสี่เนาะมาแล้วแบบว่า มันได้เปลี่ยนบรรยากาศมันดีใจที่เราได้ไป
ได้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศไปเกี่ยวข้าวนี่ไหน
โดย
มันม่วนเพิ่นว่า
ว่า
มันแบบว่ามันอ่าจักอะไรนะ
เออ
เป็นหยังแหละอันนี้
อ่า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 
จมหาบ่าวเตียงโอ้ย
อ่า อย่าทำผมมาบ่
เพิ่นสิมาอยู่บ่
เออ
เว้าเดียวสิมาอยู่บ่ว่าท่าเบิ่งแค่แปดโมงครึ่งเก้าโมง
อ่าอ่า โดย
จนว่าเอารถไปโทรหาบ่าวเตียงว่า
ผู้เขามาถ่าแล้วเขาสิท่อเขาท่อก่อน
ท่อแหละ
แม่น
อ้าวเนาะ
บ่มีแบตโทรศัพท์เนาะแบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปสาก
อ่าลูกเอาขึ้น
เต็มแล้ว
ก็เลยว่าไปสากก็บ่ได้ซ้ำดอกได้แต่สองเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เลยโทรหาบ่าวเตียง
อืม โดยไปสากอยู่พุ่นก็ได้
โดย
อยู่นาเขาก็มีไฟฟ้าอยู่ อ่า
เตรียมแล้วบ่ปะ
อ่าไปพร้อมแล้วบ่
โดย ไป
อ่าโธ่มีแต่วัยรุ่นมื้อนี้
บ่เคยเรียนนะโทรศัพท์โทรศัพท์เขาเปลี่ยนยังไง
พี่น้องเอ้ย
อันตามมังหงอย่าลืมนะลูกมังหงเด้
อ่า ฮะ
มังหงเด้ลูก
สินั่งลางบ่ นั่งลางไปไปมันบ่มีแนวนั้นซับ มีมีอยู่บ่ศาสตร์มัน อันน่ะมันอันนั้นบ่บ่มีศาสตร์ซับ
หาศาสตร์หน่อยอยู่
หึ
ใส่ยานะ ไปสิบตัว
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยจักคนเด้นี่สองสี่ หก แปดคน อ่า จิมมี่เจ้ามั่ม พี่น้องเอ้ยใช่แม่เจ้าน่ะ อยู่เพื่อน สบายดีลูกละเออ เฮ็ดหยังเมียเจ้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดทาน อ่า อ่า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 พี่น้องเอ้ย ไปซะนะผู้ใดบ่เมารถก็นั่งในก็ได้ผู้ใดผู้ใดเมาก็นั่งนอกก็ได้
ได้เอาสองคน
อ่าแล้วแต่
ทางนอก
ตามอัธยาศัย
ไปเอาไว้รุ่นนางนอกบ่
เออทางนอกได้มัน
ฮะ อื
โอ้ผู้เฒ่านั่งหน้าบ่ลูกโอ้ยดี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 
ม อืม บ่มีนั่นซ้ำ
นั่งไหนเถ่า
นั่งลงลุ่มนั่งลงลุ่มเด้อด่าเด้อ
นางลงลุ่มเด้อน้องมวยเด้อ
เกิน
อ่า
ลูก
นั่งแคบนี่
อ่า
เจ้าจะพากันบุกเด้อลูกขี่รถจะพากันเว้าดังไรเด้อลูกเด้อ
จับจับจับ
อ่า
เอาเสื้อนะเถ่าเถ่าเด้อ
เว้าเว้าเด้อลูก
ว้าวรถบ่มีไผได้ยินดอกอยู่หลังพี่
ว่าว่าโหผมว่าลูกบ่
อ่า เออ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 หันเด้อกำหิวกะ จีกินขนมไปน้ำหันมีอยู่
อะไรไปใต้จากหนังเนาะ
เอามาเอามาส่งหนึ่งนู่นล่ะ
ไปใต้จากหนังเนาะ
เอาระเบ้าเบ้าเท่ได้เออกินรถนั่นน่ะขนมนะฮะ
ไปใต้จากหนังเนาะ
อ่าอ่าปั่นกันนะเด้อปั่นให้เพิ่นเล็กน้อยน้ำมันนี่เด้อ อืม
ไปเต็มผาจะไปนั่งหน้า
ปลากุบไผ่นั่นน่ะ
กูสน
ฮะกุบกุบสู่ชีวิตดีเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งหาเบิ่งหาเอามาเบิ่งดู ปอ โพดโพพี่น้องเอ้ยกรุ๊ปเตรียมไปเกี่ยวข้าว อ๋อตั้งแต่ใบเท่าไรจะซื้อใบเท่าไร <laughs> คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละคุกสู่ชีวิตแหละนี่ฮะ
อืม อืมเราบ่าวบ่คิดว่าสิไปลายปานนี้เราบ่าวบ่ได้เอาศาสตร์มาซ้ำเนาะ
โอ้ยโดยบ่เป็นหยังดอก้
โอ โดยโดยโดย เอาเอาเอา อ่าไปไปไปพี่น้องเอ้ยพร้อมแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเอาไปรุ่นในตากแดดนี่นะจังทนแน่ อ่าคนเฒ่านั่งในก็ได้ไปเอื้อยเปิดเขารถเนาะ เดี๋ยวเด้อเออ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคบาทนี้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเกือบเฮาเปื้อน
อ่าบ่เป็นหยัง <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอพาทาง อ่าทีมงาน อ่าอยู่หมู่บ้าน อ่าดงนะคำพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวก่อนนะพี่น้องเนาะ พุ่นละมุ่งหน้าสู่ทุ่งนาบ่เตียงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็หลายเกินคาด เจ็ดแปด คน ไปป้ากันเด้อประตูเด้อเด้อหลานน้อยพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย ไปไปเดินทางก่อนบัดนี้เจอกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย